เชิญท่านเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรครับ เชิญครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ กับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางปะกอกพรรคประชาชนครับผมขอร่วมอภิปรายในร่างพระราชบัญญัติ การจัดสรรที่ดินฉบับที่พ.ศ. จุดๆนะครับซึ่ง เสนอโดยท่านหัวหน้าพรรคของผมนะครับท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิแล้วก็ยังมีร่างประกบจากท่านรัฐมนตรีทางครม.ด้วยแล้วก็ของท่านรมช.อิ่มนะครับธีรรัตน์สำเร็จวานิชด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วผม และพรรคประชาชนเห็นด้วยทั้ง3ร่างครับท่านประธานครับ ก่อนอื่นครับผมจะอภิปราย2ประเด็นด้วยกันครับประเด็นแรกก็น่าจะอาจจะซ้ำกับเพื่อนครับแต่จำเป็นต้องพูดครับเพราะว่าในฐานะสสเขตสมัย2เนี่ยก็จริงๆแล้วได้ลงพื้นที่อยู่บ่อยครั้งครับแล้วพื้นที่ผมเองเนี่ยเป็นพื้นที่ใจกลาง กรุงเทพมหานครฝั่งธนเก่านะครับซึ่งเอาพวกอยากจะโม้ครับว่ามีหมู่บ้านที่เก่าแก่ที่สุด ที่จัดสรรเก่าที่สุดในประเทศไทยอยู่ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมีเก่ากว่านั้นครับท่านประธานปัญหาที่ผมเจอเนี่ยก็คือที่อยากฝากทางกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นเนี่ยก็คือเรื่องของการ ที่ให้บ้านเนี่ยเขาได้รวมตัวกันครับเพราะว่าหลายแห่งครับเป็นการสร้างตึกแถวของในห้างคนจีนสมัยก่อนแล้วก็มาเป็นตึกแถวเรียงกันหมดเนี่ยแล้วไอ้ตรงส่วนกลางเนี่ยแหละครับมันยากกว่าเขตอื่นมากครับเพราะมันอาจจะเป็นของรุ่นที่3แล้วครับไปหาใครก็ไม่เจอครับเปลี่ยนมือไปมากันหมดครับคนที่มาอยู่ก็เปลี่ยนไปอีกครับก็ไม่รู้จะร่วมมือกันยังไงจะยกให้สาธารณประโยชน์เขตก็บอกให้ไปเซ็นมาให้หมดตามพรบก็หาไม่ได้แล้วครับ ไม่รู้ว่าเกิดไปชาติไหนต่อกี่ชาติแล้วก็ตามไม่เจอจริงๆครับท่านประธานก็ฝากเพื่อนกรรมาธิการ ให้ด้วยนะครับแล้วผมเชื่อว่าสสหลายคนก็โดยเฉพาะในกทมก็จะเจอบ่อยครับปัญหานี้ก็เป็นปัญหาเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนเป็นอันดับต้นๆในทัฟฟี่ฟองดูของผมเองในระบบของผมเองนะครับแล้วก็หลายครั้งครับโทรมาสสเท่าขอได้ไหมครับ ยางมะตอย20 ถุงไปถมหน่อยน้ำท่วมอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมก็งงเหมือนกันครับว่าผมจะไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อยางมะตอยนะครับ ได้นะครับก็ไม่ได้ มีนอกมีในเวลามาทำหน้าที่ในสภาแห่งนี้นะครับก็ผมว่าเราวันนี้มาแก้ปัญหานี้ครับให้มันหมดไปตลอดกาลนะครับเพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกทมหรือว่าหัวเมืองต่างๆเนี่ยที่จะมีหมู่บ้านขนาดนี้อยู่เยอะ จะได้ ประโยชน์นี้ครับ ประเด็นที่2ครับท่านประธานผมอยากให้จริงๆแล้วกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้นศึกษาด้วยครับเรื่องการยกระดับในการที่มีการส่วนร่วมในการปกครองในระดับเขตของนิติบุคคลครับอย่างเช่นนิติบุคคลคอนโดอะไรต่างๆครับในเขต ในกรุงเทพมหานครจะมีการประชุมประธานชุมชนครับแต่ไร้ซึ่งคนที่เป็นนิติบุคคลคอนโดครับ ในอนาคตก็อยากฝากเป็นข้อสังเกตว่าให้เชิญเหล่านี้มาด้วยเพราะคอนโดแท่งหนึ่งเนี่ยก็แทบจะเป็นเทียบเท่ากับชุมชนหนึ่งในกรุงเทพมหานครด้วยซ้ำครับประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับก็จริงๆผมรู้สึกว่าอาจจะพูดไม่ซ้ำเพื่อนตรงที่ประเด็นของเรื่องของกฎหมายหรือหลักการต่างๆนะครับที่เราได้เสนอมาซึ่งถ้าเราดูเนี่ยอาจจะแตกต่างกันทั้ง3ร่างเลยครับ ของร่างของทางพรรคประชาชนกับร่างครม.เนี่ยอาจจะเหมือนกัน มากนะครับขออภัยที่เอ่ยนามท่านธีรรัตน์เนี่ยอาจจะแตกต่างไปบ้างนะครับแต่ผมยืนยันนะครับว่า ตั้งแต่ร่างพรบสุราก้าวหน้าของผมนะครับว่าตอนนั้นเองเนี่ยก็มี เพื่อสมาชิกหลายท่านบอกว่าโอ้ขัดหลักการรับไปเดี๋ยวไม่ทำไม่ได้ผมก็ยืนยันครับว่ามันได้ครับแล้ว ผมคิดว่าเรื่องนี้อยากให้ท่านประธานนะครับในระหว่างปิดสมัยประชุมเนี่ยช่วยทำกระบวนการขึ้นมาครับให้เรื่องนี้มันหมดไปครับปัญหานี้ครับเรื่องหลักการของหลักการกฎหมายของเราเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ เล็กครับแล้วก็จริงๆผมว่าไม่ใช่เรื่องกฎหมายอะไรครับเป็นเรื่องกระบวนการภายในสภาเราที่ทำได้ผมขอเสนอแนวทางข้างต้นไว้เบื้องต้นอย่างคิดเร็วๆนะครับตอนนี้เรามี ผู้ประสานงานของวิปทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วจะใช้กระบวนการนี้ก็ได้โดยขออำนาจของท่านประธานครับตั้งเป็นคณะกรรมการประสานงาน เรื่องพิจารณาหลักการของกฎหมายครับมาไว้ก่อนเลยเพื่อให้มีความเข้าใจตรงกันของทั้งสองฝ่าย เพื่อที่จะได้ มาพิจารณาโดยไร้ข้อกังวลแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาสภาในเรื่องกันมาเถียงว่าหลักการได้ไม่ได้กฎหมายวาระหนึ่งวาระสองไงซึ่งผมเห็นด้วยกับหลักการของท่านคุณหมอชลน่านศรีแก้วเพื่อสมาชิกฝ่ายรัฐบาลอย่างยิ่งครับเพราะว่าโดยหลักการที่ผมเชื่อพรรคประชาชนเชื่อเนี่ยว่าเราได้อำนาจมาจากประชาชนแล้วดังนั้นเนี่ยถึงแม้หลักการในวาระหนึ่งที่เรารับไปหลายอันเนี่ยแม้จะกลับมาในวาระสองจะมีอันไหนบ้างไม่มีอันไหนบ้างเนี่ยแต่ถ้าสภาเราได้ลงมติเช่นไรในวาระสองและวาระสามผลมันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็ได้ให้อำนาจไปแล้วถ้าเราคิดว่าการเรารับวาระหนึ่งมาเนี่ยเราถือว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเราขัดหลักการไม่ได้เนี่ยแล้วเราวาระสองเราจะโหวตไม่เห็นชอบหรือวาระสามเราโหวตไม่เห็นชอบเราก็ขัดวาระหนึ่งสิครับอย่างนี้มันก็ออกกฎหมายหรือกรรมาธิการก็แก้อะไรไม่ได้เลยซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วอยากให้ทุกคนนะครับเพื่อนสมาชิกได้ นึกถึงว่าถ้าเราวางหลักการว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเราเป็นตัวแทนการใช้อำนาจนั้นเนี่ยดังนั้นการโหวตในสภาของเราเนี่ยก็ล้วนแต่ไปในทางทิศทางที่เราคิดได้เสมอครับและไม่ต้องกังวลนะครับถึงผลที่ตามมาครับไม่มีใครติดคุกหรอกครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามีใครไปร้องจริงๆแล้ว ต่อศาลรัฐธรรมนูญแหละแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับกฎหมายนั้นก็แค่ไม่ชอบแล้วก็หยุดใช้เท่านั้นเองก็จะเป็นบรรทัดฐานแต่ผมเชื่อนะครับอยากให้เรื่องนี้ไม่ไปถึงตรงนู้นแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นว่าสภาของเราต่อทั้งท่านประธาน ผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกและพี่น้องประชาชนว่าเรามาอยู่ที่นี่เรามีอำนาจที่จะกำหนดนะครับชะตากรรมของเรารวมถึงวิธีนิติบัญญัติของเราด้วยนะครับก็ยืนยันอีกครั้งครับว่าแม้สามร่างจะมีความหลักการที่อาจจะแตกต่างกันบ้างแต่เนื้อหาหลักเนี่ยมุ่งแก้ปัญหาประชาชนด้วยกันครับด้วยหลักการนี้ครับหลักการที่เห็นประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่พรรคประชาชนจึงขอและผมขอรับทั้ง3ร่างครับขอบคุณครับ
ผมเรียนกับท่านเท่าพิภพสักนิดนึงนะฮะ ในเรื่องของกระบวนการพิจารณารับหลักการแล้ว มีการมา อย่างที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นะครับหมายความว่ามีการแก้ไขในชั้นกรรมาธิการและมีเพื่อนสมาชิกได้ท้วงติงว่ามีการเกินหลักการหรือไม่นะครับ จริงๆในความเห็นผมเนี่ย การพิจารณาแก้ไขในชั้นกรรมาธิการเนี่ย มันจะต้องยึดในตัวหลักการเอาไว้แต่เมื่อเช้าที่เราพิจารณากันเนี่ย มันมี3หรือ4ร่าง ซึ่งความเห็นส่วนตัวผมสภารับ หลักการในวาระที่1ทั้ง3หรือ4ร่างไปแล้วเพราะฉะนั้นสามารถที่จะเอาหลักการมาผสมกับในร่างหลักได้ตามความคิดเห็นของคุณหมอชลน่าน นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็ขึ้นอยู่กับมติของสภานะครับว่าสภาจะมีความเห็นไปในทิศทางไหน แต่ว่าในกรณีที่ท่านรับหลักการมาและจะมีการไปแก้ไขในชั้นกรรมาธิการที่นอกเหนือกว่าหลักการทั้งหมดที่สภาได้รับไปในวาระที่1ผมเห็นว่าคงทำไม่ได้เหตุผลเพราะว่าก่อนที่จะบรรจุระเบียบวาระเนี่ย กระบวนการของสภาก็มีขั้นตอน เมื่อรับ ร่างมาจากเพื่อนสมาชิกแล้วเนี่ยสภาก็จะ พิจารณาว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติการเงินหรือไม่ถ้าหากว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติการเงินเราก็จะเสนอไปที่คณะรัฐมนตรีไปที่นายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ ในทางคู่ขนานทางสภาก็จะต้องทำตามรัฐธรรมนูญมาตรา170ขออภัยมาตรา77ด้วยเรื่องการรับฟังความคิดเห็น จาก พี่น้องประชาชนเพราะนั้นเราติดล็อกตรงนี้ครับว่าก่อนที่จะบรรจุระเบียบวาระเนี่ยเรารับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนตามมาตรา77ของรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าเพราะอะไร เราหมายถึงกรรมาธิการจึงไม่สามารถที่จะแก้ไข ให้เกินหลักการไปได้ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า ถ้าหากว่ามีการแก้ไขเกินหลักการสิ่งที่เราเอาไปให้ประชาชนได้พิจารณาตอนขั้นประชาพิจารณ์เนี่ย ก็เหมือนกับว่าสภาหลอกเขา เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับแต่ว่าในส่วนที่มีหลายๆร่างและในชั้นวาระที่1รับหลักการไปหลายร่างแล้วผมก็ยังคิดเหมือนกับคุณหมอชลน่านว่าสามารถที่จะเอามาดำเนินการ แก้ไขในชั้นในช่วง ในข้อสังเกตได้นะครับ เชิญครับเชิญ
ครับท่านประธานที่เคารพครับเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรครับก็จริงๆก็ไม่ได้ขัดคือจริงๆเรื่องนี้ผมว่ามาไม่อยากจะมาถกเถียงอะไรกันตรงนี้อยู่แล้วครับท่านประธานก็ต้องขออภัยแต่คือผมว่าเราต้องสร้างกระบวนการนะครับในการที่เราจะมาคุยกันเนาะเพราะว่ามันเป็นการตีความกฎหมายนักกฎหมายก็ต้องเถียงกันอยู่แล้วครับท่านประธานเพราะว่าคืออย่างท่านประธานอธิบายมาเนี่ยว่าเรารับฟังความคิดเห็นของกฎหมายต่างๆนานาเนี่ยเราเหมือนไปหลอกประชาชนผมว่า เอาพูดกันตามตรงให้ประธานร่างภาษีสรรพสามิตสุราก้าวหน้าผมเนี่ยเราก็หลอกประชาชนหมดเลยครับเพราะมีแต่ร่างผมครับที่ขึ้นเว็บไซต์แล้วเสนอความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นกับประชาชนร่างอื่นล้วนแต่ประกบผมมาแล้วบอกว่าร่างผมเนี่ยหลักการขัดครับ คือผมว่าคือเราไม่ต้องเถียงกันหรอกครับเพราะว่าเราค่อยไปทำกระบวนการหลังบ้านแล้วจริงๆแล้วเป็น ท่านประธานทั้ง3สามารถวินิจฉัยในเรื่องนี้ได้อยู่แล้วครับผมก็เลยอยากแค่เรียนปรึกษาด้วยความเคารพจริงๆครับท่าน
ครับขอบคุณมากครับ